ถ้าคุณอยากหน้าใสให้ใส่สิ่งนี้ลงบนใบหน้า สิ่งนั้นไม่ใช่เครื่องสำอาง สิ่งนั้นไม่ใช่ครีม สิ่งนั้นไม่ใช่อะไรที่คุณเอามาพอกหน้าหรือขัดหน้า สิ่งที่หมอเฟิร์นกำลังจะบอกคือสิ่งที่ทำให้คุณหน้าใสตลอดกาล คือการดื่มน้ำชั่วโมงละ 1 แก้ว หลายคนบอกว่าทำไมมันถึงช่วย มันเป็นแบบนี้ ปกติแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยบนใบหน้า ส่วนใหญ่จะประกอบด้วยน้ำประมาณ 80-90% เพียงแต่ว่ามันเป็นน้ำเก่าที่ทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูหมองคล้ำ ทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูไม่ใส ดังนั้นการจะทำให้หน้าของเราฟื้นฟูได้ดีขึ้น หน้าใสปิ้ง คือการดื่มน้ำ เช้ามาเลย 1 แก้ว ก่อนอาหารอีก 1 แก้ว และหลังอาหาร 2 ชั่วโมงอีก 1 แก้ว 10 11 โมงเที่ยงก็อีก 1 แก้ว ทำแบบนี้ประมาณชั่วโมงละ 1 แก้ว วันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้ดื่มน้ำประมาณ 10 ถึง 12 แก้ว ก็ประมาณ 2.5 ลิตรใช่ไหม แล้วน้ำเปล่าที่คุณดื่มไปเนี่ยมันจะค่อยๆแผ่ซ่านเข้าไปบนผิวหน้าของคุณ ภายใน 30 วันคุณจะสังเกตได้เลยว่าหน้าของคุณเนี่ยใสขึ้นและเด็กลง ถ้าคุณนะทำแบบนี้ไปอีก 3 เดือน ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยจะค่อยๆลดลง โดยที่คุณเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนครีมที่คุณใช้ปกติเลย แค่คุณดื่มน้ำร่างกายก็จะดูเฟรช ดูใส ดูอ่อนกว่าวัย ดูเด็กลง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้คุณเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ